ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่งแมคโครครับ วันนี้ครับ ก็ <laughs> วันนี้มาเป็นวันที่ วันนี้มันเป็นวันที่4ครับถ้าเกิดทำวันนี้ก็จบวันนี้ก็จะเป็น4วันครึ่งครับ ที่เราทำงานอยู่ลอกบ่องานลอกบ่อเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูงานนะฮะก็ บ่อนี้ก็ ไงดี มันก็ทำยากพอสมควรครับ ตรงนู้นที่เห็นเนี่ยก็คือว่าที่เห็นที่มันพังเพราะว่าตรงนู้นทีแรกเลยก็ เข้าใจว่าเขาบอกให้ขุดบ่อให้ลึกเอาดินขึ้นไปเพื่อจะเก็บน้ำ พอผมทำไปครึ่งวันแล้วก็อยากทำถึงมุมนี้ครึ่งวันมุมนี้เดี๋ยวจะวันแรกที่เคลียร์ลิง ก็ทางเฮียก็เปลี่ยนใจบอกว่าให้ลงลอกก้นบ่อลงก้นบ่อเลยแล้วก็ดูดน้ำเนี่ยฮะแต่ดินที่นี่มันเป็นออกดินแปลกๆครับเป็นดินออกทรายๆ เนี่ยตรงแถวตรงเนี้ยครับเมื่อวานตอนเย็นไม่มีน้ำนะครับเนี่ยนะไม่มีน้ำนะฮะเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ยตรงเนี้ยอยากให้พี่เห็น พี่เพื่อนจะเห็นว่า ดินที่เนี่ยมันจะออกทรายๆนะฮะเนี่ยมันออกทรายๆครับมันออกทรายๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับแต่มันแข็งนะครับมันแข็งนะฮะดินมันแข็งเนี่ยออกทรายๆครับ แต่มันละเนี่ยเวลานั้นอ่ะมันเละเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะมันออกทรายๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันออกทรายๆอย่างเงี้ยมันปั้นคันไม่ค่อยอยู่ครับแล้วดินมันหนักครับดินมันหนัก ก็ตรงนู้นฮะที่มันพังก็คือส่วนหนึ่งแมคโครเราเดินขอบเนี่ยที่เราเดินขอบเนี่ยมันช้ำเขาเรียกเดินขอบมันช้ำยืนตักนานแล้วมันช้ำมันได้อย่างเสียอย่าง คือข้อดีของมันก็คือ เนี่ยเวลาเดินขอบเงี้ยเนี่ยเดินขอบเงี้ย มันดินมันช้ำมันทำให้พังลงไปได้ มุมนู้นก็ยุบครับก็ฝนตกครับส่วนหนึ่งก็คือฝนโดนฝนก็หนำครับก็คือว่าเราตักเลนขึ้นไปอ่ะ แรกๆเราตักเลนพ้นน้ำขึ้นไปเยอะเยอะ เยอะมากครับเยอะมาก แล้วพอข้ามคืนไปอ่ะก็เรียกว่าน้ำมันเสด็จน้ำมันเสด็จน้ำมันก็ซึมทะลุออกมาจากคันที่เรากั้นมันก็เลยพังส่วนหนึ่งก็เลยพังและตรงนั้นมาตรงสีฟ้าเห็นว่าจะเป็นห้องน้ำก็คือว่าผมจะขุด หลุมอ่ะใหญ่ไม่ได้เพราะมันติดห้องน้ำก็เลยต้องเจาะหลุมเล็กมันก็เลยพังตรงนั้นพอดีเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นข้ออ้างของผมก็ได้อาจจะเป็นผมฝีมือไม่ดีก็ได้ส่วนหนึ่งแต่พี่ๆก็เห็นว่าน้ำมันไม่หายไปไหนเลยครับคือมันมีน้ำครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันทำยากครับแต่เนี่ยเมื่อวานผมลงไปปั้นขอบโน้นแล้วครับขอบห้องน้ำ แล้วก็เอาดินยัดใต้ตึกไอ้ตัวดินยัดใต้ตึกนี่ก็คือว่าจะพูดไงดีก็ ถ้าเขาไม่ได้บอกครับแต่เราความรู้สึกเราอะ ความสวยงามอะความสวยงามของบ่อมันควรจะเป็นรูปแบบนี้ควรจะปีขอบออกมาจากเห็นไหมฮะจากตัว ตัวที่อาคารที่ยื่นลงมาในน้ำเนี่ยเราควรจะปั้นขอบให้มันสวย ส่วนหนึ่งถ้าเกิดปั้นขอบให้พ้นน้ำขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ระดับเกือบพ้นน้ำพอพ้นน้ำขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่ปือมันจะขึ้นก็จะไม่ค่อยมีขึ้นก็สามารถตักง่าย ดูแลง่ายนะฮะทีแรกมันจะต่ำอยู่ผิวน้ำแล้วทีนี้ผมเอาดินขึ้นไปใส่ส่วนหนึ่งผมก็ไม่ต้องขนดินขึ้นมา บนหลังคันเยอะผมไม่จำเป็นจะต้องเอาดินขึ้นมาลงบนหลังคันเยอะผมก็ป้ายไปใต้ตึกบ้างอะไรบ้าง หัวสกัดบ้างถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่สวยครับพื้นที่มันจะไม่สวยก็อยากให้พี่เพื่อน มอง location ไปด้วยคิดด้วยวิเคราะห์ด้วยแล้วก็มอง location แบบไหนถึงจะสวย ให้งานมันออกมาสวยงาม ให้มันเป็นรูปแบบคล้ายๆโคกหนองนาผสมผสานแต่อันนี้มันไม่ใช่โคกหนองนาแหละแต่ผสมผสานรูปแบบให้มันดูดีเนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยแต่งานส่วนหนึ่งก็คือที่พังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่สวยละแต่คุยกันแล้วว่า ถ้าเกิดดินแห้งแล้วเราก็มา ขัดเช็ดดึง slope ใหม่ก็จะสวยเก็บ slope ใหม่ก็จะสวยส่วนหนึ่งก็บูมเราก็คือสั้นด้วยเป็นรถเล็ก ถ้าก็เป็นรถสัก บูมพิเศษหรือว่าเป็นรถ200ก็ จะดีกว่านี้แต่อันนี้ผมก็ลอกได้ครับสบายๆครับก็ลอกได้แต่มันก็จะพังเนี่ยอันนี้ก็คือต้องมาเก็บ แห้งแล้วค่อยมาเก็บนะฮะแห้งตรงนู้นอะตรงห้องน้ำสีฟ้าแห้งก็ค่อยมาเก็บก็คือว่า อันนี้ก็จะให้มาดูความผิดพลาดของผมที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนเจอสถานการณ์แบบผม ก็จะได้เก็บเอาผลงานของผมเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วก็ ฟังที่ผมพูด ว่าควรทำยังไงอะไรยังไงแก้ไขยังไงนะฮะอย่างที่เจาะขึ้นมาอย่างที่แห้งเจาะเนี่ยทำบล็อกเนี่ยทำบล็อกแบบนี้ครับพี่ๆเพื่อนเนี่ยทำบล็อกเงี้ยที่เคยบอกไปแล้วเนี่ย ครับทำบล็อกนี้ เนี่ยครับทำบล็อกแบบนี้ครับแล้วตักเลนมาใส่ครับก็พี่เพื่อนก็คิดดูว่าเวลามันใส่มากครับเลนเนี่ยมันจะปะทะครับปะทะคันเนี่ยครับปะทะคันแบบนี้ครับปะทะคันเนี่ยมันจะดันเงี้ยคันนี้ตลอดเวลา มันก็ดันก็ทำให้สไลด์ลงไปได้นะฮะมันก็สไลด์ลงไปได้ทีนี้มันก็ต้องเขาเรียกว่ามันก็ต้องวัดกันครับเพราะว่าต้องทางเจ้าของบ่อทางเฮียเขาต้องการบ่อให้ลึกก็คือมีวิธีเดียวก็ทำวิธีนี้ครับเพราะดินมันค่อนข้างเละนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ครับลงมาก้นบ่อแล้วครับพี่เพื่อนเห็นไหมครับลงมาก้นบ่อแล้ว <laughs> ดินแข็งครับดินแข็งพอได้ครับดินแข็งพอใช้ได้ครับพอลุยได้สบายๆลุยได้ครับนี่ฮะ ก็มีปลาไหลปลาสลิดเยอะครับ ปลาไหลปลาสลิดเยอะก็จับไม่ค่อยได้แข็งอันเนี้ยเดี๋ยวดินมันจะแข็งครับแข็งอย่างเงี้ยครับเนี่ยดินจะเป็นอย่างเงี้ย นะแต่มันปั้นไม่อยู่ครับข้อเสียคือมันเป็นดินทรายเนี่ยมันปั้นไม่อยู่นะฮะปั้นไม่อยู่แล้วก็ดินทรายแบบเนี้ยถ้าเกิดผสมน้ำมันจะเละ พอเละมันก็คือรวมกับขี้กระปุ้นอย่างเงี้ยรวมกันไปเลยนะฮะรวมกันไปเลยก็ทำให้ทำงานยากครับ คือยอมรับเลยว่าทำงานยากครับยากมากครับทำงานยากมาก ก็ที่มันยากก็คือลงบ่อได้แต่ว่าเวลาทอยไปปักทอยไปขึ้นไปเนี่ยมันต้องทำข้อกั้นเป็นทำข้อกั้นเลนนะฮะ มันก็ทำให้เราทำงานยากครับทำงานยากพอสมควรครับ ก็ เราจะทำเท่าที่ทำได้เนาะนี่ฮะเราก็เดี๋ยวเราก็ทอยดินนี้ครับขึ้นไปตรงนู้นครับนี่ฮะทอยดินเราก็ตักอีกคนนี้เราก็จะยืนข้างล่างครับยืนข้างล่างแล้วก็ตักเสยขึ้นบนได้เลยครับไม่ได้ขึ้นลงบ่อยๆแรกๆก็จะขึ้นลงบ่อยครับ แรกๆก่อนจะลงก็ต้องทำทางทำอะไรให้ดีก่อนนะครับอย่างดูให้ดีก่อนต้องมั่นใจก่อนว่า โอเคละมันรับน้ำหนักรถเราได้แล้วได้นี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะทอยไปเรื่อยครับพี่เพื่อน นะเป็นแบบนี้ครับงาน นะฮะก็ให้พี่เพื่อนดูแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เอาเนาะวิเคราะห์เราไปปรับปรุงดัดแปลงให้กับพี่ๆเพื่อน ทำงานของตัวเองเนาะ อันนี้ก็จะมาทำเป็น ให้ดูว่า งานเนี่ยเละจากที่เละๆจากที่เป็นบ่อลึกๆไอ้บ่อเละๆแล้วก็ยังไม่ค่อยลึกแต่ขุดให้ลึก แต่ก็ ทำยากมีความเสี่ยงก็ดูครับก็ดูผมทำแล้วกันว่าทำไงเราทำงานต้องใจเย็นครับพี่ๆเพื่อนวางแผนครับวางแผนให้ดี พี่ๆเพื่อนวางแผนให้ดีครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นวางแผนครับวางแผนไปทำตามแผนงานเราไปแผน1แผน2อย่างผมเคยบอกไว้ เดี๋ยวพี่ๆจะคิดออกเองว่าจะทำยังไงเนี่ยฮะผมว่าผมลงไปปุ๊บผมก็ขึ้นมาป้ายเอาดินป้ายขอบนี่ครับป้ายขอบเนี่ยฮะป้าย ขึ้นไป นี่ครับผมก็ป้ายฮะเห็นไหมพี่เพื่อนคือผมก็ป้ายมุมนี้มาเลยเอามุมใส่มาแล้วก็ยัดตรงนี้เข้าไปนี่ครับก็เป็นขอบเป็นมุมดูสวยงามครับ ก็เพื่อให้มันทำงานให้มันดู ลบ คือมันต้องมีภาพบวกกับภาพลบในเวลาเดียวกันเพราะว่ามันก็ทำงานเพื่อให้มันสมดุลกันคือตรงนู้นเราพังไปแล้วเราก็ต้องทำตรงไหนที่มันทำได้ก็ทำให้สวยไปก่อนอย่างตรงเนี้ยต่อถ้าเกิดเราทำสวยแล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องลงก้นบ่อแล้วไม่เป็นไรเราเก็บงานไม่ได้แล้วเพราะเราเก็บงานไม่ได้มีน้ำเก็บงานไม่ได้แต่ตรงนู้นเราเก็บพอแห้งเราเก็บงานได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็เก็บอีกทีก็สวยนะฮะงานก็ประมาณนี้คืองานลอกบ่อนี่ก็ประมาณ1 ไร่หรือ1 ไร่ไร่นิดๆเนี่ยก็ ตอนนี้ทำถ้าเกิดทำเต็มวันนี้ก็จะเป็น4 วันครึ่ง4 วันครึ่งก็ผมทำรายวันก็พี่เพื่อนก็รู้ราคาก็ทำไม่ได้แพงอะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดพี่เพื่อนรับงานเหมางานก็หน้าบ่อนี้ก็น่าอยู่กับเราสัก 40,000นะ40,000 35,000 40,000ราวๆเนี่ยนะราคาประมาณเนี้ยครับไม่น่าจะเกิน นะฮะก็ดูเนี่ย <laughs> ดูผม ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ดินมันเป็นอย่างนี้ครับดินจะไม่เหมือนพวกแถวไทรน้อยแถวไทรใหญ่นะครับแต่ไทรน้อยไทรใหญ่เนี่ยถ้าเกิดบ่อก้นลึกอย่างเงี้ยถ้าก็มีน้ำงี้ลงไม่ได้นะครับจมครับแต่ที่นี่ลงได้ไม่จมครับแต่ปั้นคันไม่อยู่ครับมันเหมือนมันแลกกัน มันแลกคนละหมัดเนาะมันดีคนละอย่างเนาะ นะก็อันนี้ก็เอามาดูให้เพื่อนดูครับว่า มันไม่ได้สวยงามนะฮะมันไม่ได้สวยงามและอีกเรื่องนึงคือว่าอย่างกรณีลงบ่อเงี้ยถ้าเกิดมันแข็งเนี่ย ถ้าเกิดมันแข็งอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรพี่เพื่อนจะยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าดินไม่แข็งเนี่ยดินไม่แข็งมากก็อยากให้ พยายามถ่ายน้ำหนักตัวรถนะฮะคือถ่ายน้ำหนักตัวคือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเอาใส่ไปในรถนะฮะน้ำมันนี่ก็ไม่ควรเติมเยอะนะฮะผมควรจะเติมให้ ประมาณแค่พอใช้งานได้แต่ละวันก็พอถ้าเกิดว่าค่อนข้างลมเนาะอย่างนี้แข็งไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทที่ผมก็เติมน้ำมันแค่พอใช้งาน ความหมายก็ผมก็เติมน้ำมันประมาณ6ประมาณ ตีหรือว่าตีเติมมาประมาณ 60% ของถังแล้วผมใช้งานไป 40% ให้เหลือประมาณ 20% นะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันก็เหมือนว่าถ่ายน้ำหนักตัวให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะฮะก็คือว่าเราก็อย่าประมาทนะฮะเวลาทำงานคือถ้าเกิดรถมันเบา มันก็ทำอะไรมันก็สะดวกสบายหมดเราอย่าไปโอ้โหเต็มถังตลอดมันก็หลายโลอยู่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยมันไม่สำคัญแต่ผมคิดหมดฮะผมคำนวณหมด เพราะว่ามันก็เราอยู่ในหล่มนานเนาะและอีกอย่างก็ฝากไว้อย่างก็คือว่า เวลาลงหล่มเนี่ยลงหล่มอย่างเงี้ยลงหล่มอย่างเงี้ย เวลาลงหล่มอย่างเงี้ยเวลา พี่เพื่อนไต่ขึ้นคันน่ะผมแนะนำให้เอา sprocket ขึ้นนะครับให้เอา sprocket ให้เอาทางเฟือง sprocket ขึ้นให้เอาแล้วล้อนำลงล่างนะครับ เนี่ยฮะผมจะทำทางไว้สองทางเห็นไหมทางนู้นกับทางนี้ผมจะ มี สองทางเลือกเสมอผมจะไม่ทำอะไรทางเดียวนะฮะก็คือสองทางเลือกเสมอเพราะตรงนู้นนะผมจะทำให้จบเลยก็ได้ผมจะขุดมาจบถึงมุมเลยก็ได้ถึงมุมตรงท่อสูบน้ำเลยก็ได้แต่ผมก็ต้องเผื่อตัวผมไว้นะฮะผมก็ต้องเผื่อไว้เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนเผื่อสุรหุกฝนตกหนักเนี่ยงานงอกเอกผม นะฮะเพราะฝนตกหนักเนี่ยน้ำจะมาจากท่อตรงนู้นทันทีเลย นะฮะท่อตรงนู้นนั่นนะที่ว้าวๆนั่นนะฮะน้ำจะมาจากถังก๊อฟฮะจะตมมานี่หมดเลยนะฮะก็อันนี้ก็คือมาฝากกันไว้ให้เอา sprocket ขึ้นหน้าเสมอเพราะว่าเวลา sprocket ขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย เวลามันไต่ขึ้นคันน่ะ มันเกิดสมมติมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยกำลังไต่เพราะว่าช่วงที่ใช้น้ำหนักเยอะคือตอนไต่ขึ้นคันถ้าเกิดปุ๊ปะ สายไฮดรอลิกตัวเดินแตกขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย sprocket มันก็เกยขึ้นไปข้างบนแล้วโอกาสถอด แล้วไปอัดเนี่ยมันก็มีสูงแต่ถ้าเกิดเอา sprocket ไว้ด้านล่างมีน้ำจอแจอย่างนี้ แล้วเอาล้อนำขึ้นไปข้างบน sprocket อยู่ล่างปุ๊ปะขึ้นมาเนี่ยคือทุกคนไม่อยากให้เกิดหรอกแต่มันปุ๊ปะขึ้นมาเนี่ยท่านนึกสภาพว่าโกยเลนก็ขี้แตกเลยและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า สำหรับผมที่ความคิดผมนะถ้าเกิด sprocket ขึ้นไปเอา sprocket ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเวลามันตะกุยอ่ะมันจะไม่ค่อยฟรีเพราะว่าเวลา sprocket มันตะกุยอ่ะเวลามันตะกุยเนี่ยมันจะตะกุยขึ้นเป็นเวลามันตะกุยมันเจอลูกแรกเนี่ย เวลามันตะกุยมันจะเป็นคลื่นพอเป็นคลื่นเนี่ยก็จะเหมือนจะเกาะไว้หน่อยวะเกาะไว้ได้หน่อยมันก็จะไม่ค่อยลื่นเหมือนเอาล้อนำขึ้นนะฮะอันนี้ก็ผมจะสังเกตดูหลายหลายอย่างเนาะผิดพลาดไงก็ต้องขออภัย <laughs> ก็แนะนำคร่าวๆเนาะวันนี้ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะฮะก็เดี๋ยวจะเป็นการน่าเบื่อซะเปล่าเนาะก็วันนี้ก็ ฝาก <laughs> กดติดตามด้วยนะครับพี่เพื่อนฝากผลงานในช่อง YouTube เนาะก็เข้าไปดูเข้าไป กดลงกดไลค์กันได้นะฮะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะยังไงวันนี้ผมก็จะขอ จบคลิปไว้วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม